ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแนะนำร้านกาแฟน่ารักน่ารักให้รู้จักร้านหนึ่งนะอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับชื่อว่าร้านกาแฟเฮียใช้นะฮะถ้าใครไปเที่ยวสุพรรณนะครับขับรถ เลยตัวเมืองมานิดนึงนะฮะแล้วก็ผ่าน ศาลหลักเมืองสุพรรณนะครับมาอีกสักประมาณ7กิโลก็จะเจอนาเฮียใช้นะครับหรือว่าศูนย์การเรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทยที่นี่มีร้านกาแฟตั้งอยู่ตรงลานจอดรถเลยนะครับแล้วก็เป็นร้านกาแฟที่อยากจะแนะนำวันนี้นะฮะราคาไม่แพงเลยนะ40 บาท50 บาทเท่านั้นเองนะสำหรับ ต่อ1แก้วแล้วก็เป็นแพ็กเกจน่ารักน่ารักด้วยเวลาเขาเสิร์ฟมานี่แบบอ้าว ผมนี่ร้องว้าวเลยนะว่าเก๋ไก๋มากนะใช้แก้วกาแฟได้น่ารักทีเดียวนะครับเข้ากับบรรยากาศดูการตกแต่งของ ร้านนะครับก็จะตกแต่งแบบไทยๆนะฮะนี่ในบนโต๊ะนี้มี เขาเรียกอะไรนะมะขามป้อมวางอยู่ด้วยนะให้กินได้แล้วก็ใช้เก้าอี้ไม้นะครับบรรยากาศแบบเก่าๆนะครับแล้วก็ มีปากกัดวางไว้ประดับด้วยนะครับอันนี้ตรงเป็นเคาน์เตอร์ที่สั่งกาแฟนะครับ ก็จะมีพวกกาแฟเย็นมีหมดนะฮะกาแฟสดก็มีนะครับแล้วก็มีเค้กด้วยนะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ แต่ว่าห้องมันติดแอร์นะครับตกแต่งแบบเก่าๆแต่ว่าติดแอร์เย็นสบาย
ชาเย็นแต่ว่า แก้วนี่มาแบบโอ้โห หลอดไฟเลยล่ะ
ต้องวางให้เห็นให้
เออโลโก้ไม่เห็นโลโก้ไม่เห็นโลโก้ไม่เห็นนั่นแหละนั่นแหละ
ดีไซน์เองหรือว่าหลอดไฟ
เขียวหวานน้อยมาแล้วโอ้โห เก๋ไก๋ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับของแพ็กเกจนี่ น่ารักมากลาเต้ครับเป็นหม้อมาเลยครับน่ารักมากเลย
ข้าวเหนียวลืมหัวค่ะ
โอ้โห พร้อมกับหลอดนะครับเสียบมานี่
กินกาแฟเป็นหม้อเลยค่ะ
เป็นฝา ไหนต้องปิดครับนี่โอ้โหกิ๊บเก๋มาก